สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูที่หลายคนพูดถึงกันมากในตอนนี้ กับ BMW i7 รุ่นปี 2025 ครับถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ให้ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังงานสะอาดบอกเลยว่า i7 คันนี้น่าสนใจสุดๆครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย BMW i7 ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ 7 เอาไว้ได้อย่างลงตัวแต่เติมความทันสมัยด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่แบบ Iconic Glow ที่สามารถเรืองแสงได้ตอนกลางคืน เพิ่มความโดดเด่นแบบไม่ต้องพยายาม เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เรียบหรูและมีความโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงยาวไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและเฉียบคม รวมถึงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เข้ากับบุคลิกของรถสุดๆ มาดูกันที่ขุมพลังครับ BMW i7 ปี 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 536 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดถึง 745 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาแค่ประมาณ 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานขนาดใหญ่แบบนี้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 101.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังรองรับการชาร์จเร็วที่ทำให้คุณเติมพลังกลับมาได้อย่างรวดเร็วในเวลาจำกัด เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าคำว่าหรูหรา ยังอาจจะไม่พอครับวัสดุที่ใช้ภายในล้วนแล้วแต่เป็นเกรดพรีเมียม ทั้งหนังแท้ไม้และอลูมิเนียมพร้อมกับแสงไฟ ambient light ที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีหน้าจอควบคุมกลางขนาด 14.9 นิ้วเชื่อมต่อกับหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วทำให้การขับขี่และการใช้งานต่างๆ เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นแถมยังมีหน้าจอแบบ theater screen สำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 31 นิ้วที่สามารถชมภาพยนตร์ระดับ 8K ได้เหมือนอยู่ในโรงหนังส่วนตัว ในเรื่องเทคโนโลยี BMW i7 ก็ไม่แพ้ใครครับมาพร้อมระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ Driving Assistant Professional ระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบนำทางด้วย AR และที่โดดเด่นคือระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดที่ตอบสนองได้ไวกว่าเดิม รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทางมือรวมถึงมี AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับเพื่อปรับการใช้งานให้เหมาะสม ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นเช่นกันครับ ทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับราคาค่าตัว BMW i7 ปี 2025 เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7.9 ล้านบาทในตลาดไทยครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mercedes-Benz EQS หรือ Audi A8 e-tron แล้ว BMW i7 มีจุดเด่นในเรื่องขององค์การขับขี่ที่หนักแน่น ฟีลลิ่งแบบรถสปอร์ตผสมกับความนุ่มนวลของซีดานหรู และที่สำคัญคือระบบเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากๆ โดยเฉพาะผู้ที่ชอบความล้ำและใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่เร้าใจ BMW i7 ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเองครับ แล้วคุณจะรู้ว่ารถไฟฟ้าระดับหรูในวันนี้ไม่ได้มีดีแค่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่มันยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับอีกด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่จากเรา ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ